สวัสดีครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนา สวัสดีพี่น้องช่วงเช้าๆครับพี่น้องครับผมพาพี่พาน้องมาอยู่จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับผม มาเบิงสวนทุเรียนครับ สวนทุเรียนจังหวัดขอนแก่นมีอยู่บ่ ผมก็บ่อยากเชื่อคือกันไปเบิ่งกันครับว่าสวนทุเรียนของเพิ่นน่ะ เพิ่นปลูกแบบใดคือได้ผลผลิตคือได้เก็บผลผลิตพี่น้องครับผมเพราะว่ามันเป็นคำถามเนาะทุเรียนอีสาน พาพี่พาน้องไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนกันเบิ่งครับพี่น้องครับผมติดตามเบิ่งครับ แม่ครับสวัสดีครับแม่คร
สวัสัดีค่ะ
บ แม่ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับแม่เป็นผู้ใดมาจากไหนน้อครับ
ไปเป็นแม่น้อย
ครับ
ค่ะอยู่ บ้านกระนวนหมู่3ค่ะตำบลซำสูง
ครับผม
จังหวัดขอนแก่นค่ะ
เอ้า ขอนแก่นบ้านเฮานี่ตัวนี่
ค่ะ
มอหนาเสือขอนแก่นอีหลีติแม่นี่
แม่นค่ะ
พี่กันนี่ขอนแก่นแท้ๆแล้วเนาะ
ขอนแก่นแท้ค่ะ
ครับผมเพราะว่าเป็นอย่างตีเจ้าสิย้ำคำนั้นนั่นเพราะว่าทุเรียนอีสานบ้านเฮาทุเรียนขอนแก่นนี่ก็มีคือกัน
ค่ะ มีค่ะ ปลูกสำเร็จได้ด้วยค่ะ ได้ 3 ปีแล้ว
ว้า
นี่ปีที่3
ครับ
ค่ะ
ปลูกแค่3 ปีหนึ่ง
ค่ะ 3 ปีครึ่ง
เอา 3 ปีครึ่ง
3 ปีครึ่งเป็นลูก
ครับผม
ค่ะ
ได้กินหมากกินหน่วยแล้วติละแม่
ค่ะได้เป็นแล้วค่ะ
ป้า
ปีนี้300 กว่าลูกค่ะ
ปีนี้นะ
ค่ะ
ขายไปจักชุดแล้ว
1 ชุดค่ะ ชุดที่ 2กลางเดือนหน้าค่ะ
ป้า เอา บ่เสียพาไปเบิงต้นไปเบิงหน่วยมันแน่แม่
ค่ะเชิญค่ะ
ติดตามครับพี่น้องครับผม โอ้ยพี่น้องครับ
ค่ะ
มาเบิงเด้อบัดนี้ แม่
ออกชุด2ค่ะ
ชุดสอง
จ้าชุด2ค่ะ
ครั
ค่ะ
บ แม่ปลูกทั้งหมดจักต้นจักไร่จักเท่าไหร่นี่แม่ครับ
6 ไร่ค่ะ
6 ไร่
ค่ะ แต่สำรองที่ปลูกก้อนคือ2 ไร่กว่านิด60 กว่าต้น ค่ะ
มันดอกออกผลอีหลีติแม่นี่
ค่ะ
ป้าดได้กินหน่วยมาจากรุ่นแล้วแม่ มาจากปีแล้ว
3 รุ่น 3 ปีแล้วค่ะ3 ปี
กินหน่วย 3 ปี
เป็นตั้งแต่3 ปีครึ่ง
ครับ
ตอนนี้ทุเรียนได้6 ปีครึ่งค่ะ
ทั้งหมดนี่ 6บุกพร้อมกันไปเลยบ่แม่
สำเร็จ ค่ะ
ป้าด
ค่ะ
ได้เป็นหน่วย
ค่ะ
เอา
นี่ชุด2ค่ะ ชุด2ค่ะ
ทุเรียนอีสานบ้านเฮากับปลูกก็ได้กินคือกัน
ค่ะ ได้กินด้วยกันค่ะ
ป้า
คือสวนแรกจังหวัดขอนแก่นของซ้ำสูงของเฮาค่ะ เป็น
อยู่อำเภอซำสูงนี่แหละเจเป็นสวนแรกเลย
ค่ะ เป็นสวนแรกที่ปลูกก้อนเพื่อน ได้กินก้อนเพื่อนค่ะ
เป็นหน่วยเบิดไปแม่
เป็นหน่วยนี่30 กว่าค่ะ
ป้า
ปีหน้าเป็นหมดเลย <laughs> 60 ต้น ค่ะ
ปีหน้าเนี่ยนะ
ค่ะ
ขาดการว่าสิเอาเหตุให้มันเกิดได้ทุกต้นเลย
แมนค่ะ
ป้า หน่วยมันเป็นจังไหนล่ะแม่มึงได้เปียง
เปลือกบางค่ะ แล้วเนื้อมันสิกรอบนอกนุ่มใน
ครับ
ลูกค้าซื้อไปก็ มาจองอีกรอบเหมาทั้งต้น
เหมาเบิดต้นก็มี
ค่ะ เหมาทั้งต้นเลยค่ะ
มันเป็นทุเรียนพันธุ์อีหยังล่ะแม่
หมอนทองค่ะ
สร้างว่า
ค่ะ
มันปลูกได้อีหลีติแม่นี่แม่
เป็นหมอนทองแท้ ปลูกไร่ค่ะ อยากให้คนบ้านเฮาคนอีสานบ้านเฮา
ครับ
มาสนับสนุนเรื่องการปลูกทุเรียนได้กินตลอดค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าปลูกภาคอีสานไม่ได้ปลูกอีสานเราก็ได้สำเร็จมา
เห็นผลนี่ล่ะแม่
ได้ผลได้ค่ะ ค่ะ
โถโถคือคักคือแน่แท้
มันไม่ยากหรอกค่ะถ้าเราใจรัก
ครับ
ค่ะถ้าใจรัก
ถ้าใจรักคิดอยากสิปลูก
ค่ะ ค่ะ
เอาผมก็เคยปลูกคือกันเนาะแม่เนาะ
สำเร็จค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวปลูกไปเลยบ่พอ2 เดือนต้นตายเบิด
ขาดน้ำ เราต้องเปิดน้ำตอนเช้า ถ้าปลูกใหม่เช้าเย็น วันละ10 นาทีหรือ15 นาทีให้เขา
ครับ
ค่ะ
เอาล่ะบัดนี้อยากถามแม่เนี่ย คิดจังได ผู้อื่นอีสานบ้านเฮาปลูกมันปลูกอ้อย ปลูกพืชไร่
ค่ะ
6 ไร่ของแม่นี่ แม่คิดจังไดคืออยากมาปลูกทุเรียนบอกในเปียงบ่อยฟังในเปียง
คือใจแบบว่า เอาระยะยาวไหมค่ะปลูกมันปลูกอ้อยมันไอ
ครับ
แบบว่า ปีหนึ่งมันก็ได้เงินแทนหนึ่งอยู่ค่ะแต่มัน รวมลูกเนาะ
ครับ
อยากเอาระยะยาวไปค่ะ
ครับ
อนาคตข้างหน้าว่าแก่เท่ามา ระยะยาวเขาสิได้สำเร็จคืออีหยัง
ครับ
ก็ได้ลองเอาทุเรียนมาเบิ่งว่า ตรงนี้มันปลูกได้ประมาณ50 ปีหรือ70 ปีเราก็ยังปล่อยไว้ได้ แต่มันถอนตลอดปลูกตลอดทั้งปี
อ๋อครับ ออกผล
จ้ะ
เป็นพืชเศรษฐกิจเป็นผลไม้เศรษฐกิจอันดับหนึ่งเลย
ค่ะ
ส่งออกก็ได้
ส่งออกก็ได้ค่ะ
ป้า
แค่นี้ไม่พอขาย บ้านเขาต้องปลูกเยอะๆนะคะสนับสนุน
ครับ
การปลูกทุเรียนอย่าท้อค่ะ ใครบอกว่าปลูกตายเราก็ อย่านั่นมากเราก็ใจใส่ถ้าเรารักยังไงก็เป็นลูกเหมือนแม่
อ๋อ
ค่ะ ได้ผลสำเร็จค่ะ
ได้ผลได้กินผลแท้ๆ
ค่ะ ได้สำเร็จเลยค่ะ
โอ้สำเร็จบ่สำเร็จพี่น้องเบิ่งแน่เต็มต้น
ค่ะ ชุดสองนะคะเนี่ย ชุดแรกหมดไปแล้วต้นนี้มันจะมีอยู่20ดอก
ครับ
20 ลูก แต่ชุดสองเอาไว้เยอะไม่ได้มันก็ได้แค่นี้ค่ะ
อ๋อสุดยอดสุดยอดแต่ละลูกแต่ละหน่วยนี่คือเห็นติดสติกเกอร์จังซี่ล่ะแม่
7-8 ลูก ค่ะ คือคนจองหมดแล้วค่ะ
คนจอง
ค่ะ ค่ะคนจอง
<laughs> สร้างมาแต่พี่น้องเอ้ยว่าสิมากินทุเรียนมีผู้จองมาแล้วแนวน้อยเนี่ยเลยแม่ม
ค่ะ ต้นนั้นก็ลูกเบ้อเร่ออันนั้นก็เหลือน้อยอย่างเงี้ยคือลูกค้าต้องการเยอะ
ครับครับ
ค่ะ5 ฟูนี่คือลูกมันมาตรฐานของเขา ค่ะ
อ๋อ
ค่ะต้นนี้20 กว่าลูก
20 กว่าลูก
ค่ะ
ต่อต้นนะ
ค่ะ
อ๋อจริงๆมันออกหลายๆคนนั้นเฮาจงไว้ซ้ำนี่บ่แม่แห่งใด
ไอ้คือว่าสุดสองเฮาจงไปเยอะบ่ได้ค่ะคือหมายถึงว่าต้นมันบ่แข็งแรง
ครับพื้นบ้านเฮาเนาะ
ค่ะ
แม่บ่ย่านเขาเจ้าว่าติว่าปลูกทุเรียน ภาคอีสานบ่ย่านเขาเจ้าว่าติ
ข้าเจ้าว่าอยู่ค่ะ
ว่าจังไหนล่ะแม่
ข้าเจ้าว่าโอ้ยปลูกก็ว่าได้กินดอกสิเป็นบ่เป็น อันทุเรียนใบบ่ค่ะเพิ่นว่า <laughs> มันเป็นบ้ากันตอนนั้นมันเอาทุเรียนมาปลูกเพิ่นว่า ค่ะ
อืม
อันข้าเจ้าได้เงินมาหน่อยปลูกอ้อยปลูกมันพะนะ
ครับ
เที่ยวบักทุเรียนมาปลูกจังไดเอาเงินมาถิ่มคักแท้เพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ บ้านเฮาสิได้กินหน่วยอยู่บ่เพิ่นว่า
ครับ
อันก็สิร้องเฮ็ดเบิ่งกันเอาจ้าซั่นดอก
ครับ
ทั้งเพิ่นเป็นได้เฮาก็สิเป็นได้คือกันตัวได้ว่าจั่งซี้
เป็นหยังจังสิบ่ได้กินแม่นบ่แม่
จ้า
อ
บัดืนี้ผลผลิตมันได้ไร่ข้าเจ้าได้ดีใจนำอยู่ข้าเจ้าได้อยากปลูกบางเจ้าก็ปลูกเยอะค่ะ
ม อืม
เดี๋ยวนี้บ้านเฮาเยอะแล้วค่ะ
อ๋อ ได้ปลูกเกิดได้กินผลอีหลี
แม่นค่ะ
อ๋อ
ก็สร้างพันธุ์ จากสวนนี่แหละค่ะ เฮาก็เอามาส่งเพิ่นค่ะ
แม่มีต้นพันธุ์ขายให้กัน
มีค่ะ
เอ้า
รับมาจากเพิ่นชุมพรค่ะ
อ๋อเป็นพันธุ์มาจากตรง
ค่ะ ชุมพรเลย
ชุมพรเลย
ค่ะ
ต้องเป็นพันธุ์นั้นเลยบ่ที่ปลูก
ค่ะ ค่ะ
ได้
เอาแถวบ้านเรามาปลูกมันไม่ขึ้น
อ๋อตรงแหล่งกำเนิดเขาเลย
ต้องเอาจากชุมพร ค่ะ
พันธุ์นั้นคือเหมาะสมสำหรับพื้นที่ภาคอีสานบ้านเฮา
ค่ะ ค่ะ
สามารถทนแรงได้
ค่ะ
ก็ได้ระดับหนึ่งเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ อันนี้ปล่อยไว้เยอะหลายลูกกิ่งมันก็จะโทรมนิดนึง กิ่งไม่ใหญ่มันจะโทรม
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
คิดสิปลูกที่แรกอีแม่ย่านอยู่บ่ย่านแบบมันตาย
บ่ย่านค่ะบ่ย่านตายค่ะ
เพราะว่าอีหยัง
น้ำห้ามขาด น้ำเขาต้องพอค่ะ การปลูกทุเรียนเนาะต้องใจรักที่ดีค่ะ หันปลูกแบบทิมๆกว้างๆคือปลูก
อืม
ไอ้บักนาวบักม่วงเขายังเสียนบ่ค่ะ
ครับ
มันเขาเจ้าก็ปลูกแล้วๆเลย
อืมครับ
จังสิไหมค่ะ
ครับ
เขาก็ต้องเอาใจรักของเขาเปิดน้ำใส่เขา
คือบอกง่ายๆคือน้ำต้องพอ
น้ำพอค่ะ
อืม
น้ำไม่พออย่าปลูก ค่ะบ่สนับสนุน
อ๋อ
คือบางทีลูกค้ามาซื้อก็ต้องบอกว่าน้ำพร้อมไหม ถ้าพร้อมปลูกได้ถ้าไม่พร้อมปลูกไม่ได้
อ๋อ
ค่ะ ปลูกตายปลูกตายเพิ่นว่าไหมค่ะ
แล้วบัดนี้ดินเนี่ยแม่เกี่ยวบ่
ค่ะ
ดินทรายบ้านเฮานี่ปลูกได้อยู่ติแม่
มันบ่เค็ม ปลูกได้ค่ะ
เฮาต้องเตรียมดินเตรียมหลุมอยู่มาแม่
ไอการเตรียมดินมันบ่ค่ะ
ครับ
เขาก็ขุดขึ้นมาครึ่งหนึ่ง50 คูณ 50ให้มันกว้างนิดนึง
ครับ
ค่ะ แล้วก็ใส่ปูนขาว กันปวกแค่นี้ค่ะรองพื้นไม่ต้อง
บ่มีปุ๋ยอิหยังห้องพื้นเลย
ไม่มีสักต้นค่ะในสวน
เอาแค่อิหยังก่อนแม่เอาอิหยังก่อนลงหลุม
ไอ้ปูนขาวเขานี่แหละค่ะครับไอ้กันปวก
ปูนขาวกับยากันปลวกเชื้อรา
โบราณ ค่ะแค่นี้เอง
ร้อยก้นหลุม
แค่นั้นเอง
แล้วทิ้งไว้บ่แม่หื้อลงปลูกเลย
ไอ้ทิมใบจากตากแดดจากมือสองมือก็ได้ค่ะ
ปะ
บางทีนี่ไม่ได้ตากแดดเลย
ครับ
ก็ขึ้นค่ะ
ป้า
ขุดมาแล้วก็ถมดินลงไปน้อยนึงแล้วก็เหลือครึ่งปากนิดนึง
ครับ
ก็ ปลูกได้เลย
ใส่ตัวอย่างดินของแม่เป็นจังได
นี่ค่ะมันก็ ค่ะ ที่แรกมันเป็นดินสีแดงเลยค่ะ ตอนนี้มันก็ถือพวก ขี้บัวขี้งัวเขานะคะแล้วก็ ปุ๋ยชีวภาพเราต้องใส่ให้เขาดินจะได้ซุย
ต้อง อ๋อใส่ในเมื่อตอนที่ปลูก
ค่ะ ปลูกประมาณ
ต้นติดแล้ว
ต้นติดแล้วค่ะ
ประมาณจักเดือนละแม่
เดือนกว่าๆค่ะก็ใส่ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยชีวภาพมันไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อ
ค่ะ คือให้ดินด้วน
ครับ
ดินด้วนดินซุย ค่ะ
มีตายบ่
ตายมั่งตายปวกส่วนมาก
ย้อนตายปวกบ่ได้ตายย้อนที่ว่าที่เฮาปลูก
ไม่มี
โอ้สุดยอด
<laughs> ต้นใหญ่ก็ตายค่ะ ปวกเขานี่เขาต้องใส่เดือนละทีไอเขาเพราะว่าพื้นในข้างบนนี่ปวกมันเยอะค่ะ
ปัญหานี่คือหลักๆนี่คือบ้านเฮานี่คือปวก
คือปวกค่ะปวกแห้ง
โอ้ที่มันตายนี่บ่ได้ตายย้อนหนอนย้อนหยังได้ตายย้อนปวกเจาะหัก
ปวกเยอะค่ะ ค่ะ ครับการว่าเฮาดูแลน้ำบ่ถึง
อ๋อ
น้ำบ่ถึงก็ตาย
ฉะนั้นถึงเห็นว่า
เปิดมากก็ตายแฉะมากนั่นแหละเขาไม่ชอบ
อ๋อ
แต่พอดี ค่ะ
ต้นระยะน้อยระยะแรกแม่ให้น้ำจักรอบ
รากจะเน่า 2 รอบเช้าเย็น
สองรอบเช้าเย็น
จ้าเพราะว่าให้เขาระรับน้ำคือว่า ดินมันนั่งแห้งมันบ่ค่ะ
ครับ
ดินแห้งเกิน
ครับ
รากมันก็สิขยายยาก
อ๋อ
เอาต้องเปิดให้เขาชุ่มๆน้อย
ครับ
เช้าเย็นแค่เดือนหนึ่งก็พอแล้วนอกนั้นเราก็เอาเดือนละครั้ง เช้าอย่างเดียว ค่ะ
แม่ใส่ปุ๋ยจักเที่ย
เดือนละ2 ครั้งค่ะ
เดือนละ2 ครั้ง
ค่ะ15 วันหยอดให้เขา
อ๋อเป็นปุ๋ยหยังล่ะแม่
ค่ะ สูตร15เรานี่แหละ15 15
ปุ๋ยสูตร
15 15สูตรเสมอค่ะ
อ๋อใส่มาตลอดเลย
ค่ะ ใช้ตลอดกับไอ้15 00
ครับ
15 00นี่มันเป็น แคลเซียมไม่ได้เขาแข็งแรง
อ๋อครับครับ
ค่ะ ขาดไม่ได้คือ2 ตัวนี้
โอ้แน่นอนแน่นอน
กับชีวภาพค่ะแค่นั้น3 ตัว
ปลูกแม่ปลูกแป๊บเดียวปีเดียวต้นบักงี้โอ้แน่นอนแน่นอนเลยสุดยอดสุดยอดขายไปชุดนี้ปีนี้เนี่ยขายไปรอบนึงแล้ว
<laughs> รอบนึงแล้วค่ะเมื่อวันที่ 16เดือนนี้แหละค่ะ
ป๊าด โอ้ยครับครับครับ
เปิดสวน อันนี้ก็เหลือชุด2แต่ค่ะ เหลือหน่อยหนึ่ง ตัดหมดแล้วนู่นไปถึงปลายเลยค่ะลูกมัน
โอ้ หน่วยนี่คือหน่วยยี่สละแม่
<laughs>
ป๊าดสุดยอดสุดยอดเลย
ค่ะ ค่ะ
โอ
แต่งกิ่งให้เขาจะได้ปีหน้าจะได้เป็นลูกเยอะๆ
้ ครับ
ค่ะ
โดนบันไดแม่ใส่เก็บผลผลิตแม่จากเดือนเริ่มเฮา
ไอ้120 วันค่ะ3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่า
ค่ะ
<laughs> แม่ก็เฮ็ดได้แล้วแท้บ่น่าเชื่อแม่เฮ็ดปลูกเกิดปลูกแล้ว
<laughs> ค่ะค่ะ
120 มื้อเต็มเลย
ค่ะ
ป๊า
ถ้าอยาก
ดปลูกปีแรกก็ได้กินเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้แน่นอนแน่นอน
นี่ก็ต้นนี้เป็นไอ้30 ลูก
มันนี่ทุเรียนแม่มาเบิ่งเด้อพี่น้องสิเสือบ่เสือนี่ผลออกไปแล้วรอบนึง
ค่ะ
ขนาดผลออกไปรอบนึงเนี่ยนั่น
นี่ยังออกมาอีกชุด3เอาไว้ไม่ได้พวกนี้เอาออกหมดโอ้
ข้างหลังยังออกอีกแล้วเป็นชุด3 โอ้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้แน่นอนแน่นอน
ค่ะ
มาถามพี่น้องมาถามเบิ่งเด้อเอาสูตรเพิ่นวิธีการแม่หวงอยู่บ่สำหรับผู้ที่มาเรียนรู้นี่แม่
ไม่ห่วงค่ะบ่ห่วงค่ะมาเรียนดูเลยค่ะ
เพื่ออีหยังแม่อยากบอกให้ฟังแหน่เพื่ออีหยังคือบ่หวงวิชาบ่หวงแนวทางการปลูกทุเรียนอีสานบ้านเฮานี่
แบบว่าอยากให้เจ้าปลูกน้ำไหมค่ะ อีสานบ้านเฮาปลูกได้แล้ว มันสิจะเดินไปหนา ได้ออกขายว่าต้องไป เที่ยวระยองค่ะมาเที่ยวอีสานเฮานี่แหละค่ะ อยากให้มีได้อยู่ได้กินกันเนาะคือทุเรียนเรานี่แหละ
ให้มีความอุดมสมบูรณ์มีผล
ความอุดมสมบูรณ์ ค่ะ
ไม้เป็นเงาะเป็นทุเรียนมีกินภาคอีสานคือกัน
ค่ะ ทุเรียนเงาะเขาปลูกได้ค่ะเพราะว่าที่สวนนี่มีอยู่2 ต้นลูกเยอะ
ต้นเงาะเนี่ยนะ
ค่ะ
โอ้แน่นอนเถอะบัด
ได้กินพร้อมกันกับทุเรียน3 ปีพร้อมกันแล้วค่ะ
แม่สุดยอดเลย แม่น้อยนี่สุดยอดเลยล่ะแนวทางการปลูกทุเรียน
ลองเบิ่ง ค่ะ ปีแรกเป็นแค่5
อ๋อ
ต้น ปีที่2อีก15 ต้นปีที่3
ครับ
30 กว่า
ป้า
ค่ะ
แสดงผลผลิตเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
แม่นค่ะ ปีหน้าต้องให้ชุด60
อ๋อ
ต้นต้องให้สำเร็จค่ะ
เอาใจซอย
ค่ะ
ผมสิได้มาซิม
ได้ค่ะ
ทุเรียนหมอนทองของแม่น้อยที่สวนเลย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแน่นอนแน่นอนสุดยอดสุดยอดพี่น้อง แม่เอาไปจากลูกต้นเนี่ยที่
ต้นนี้เอาไว้70แต่อากาศมันร้อนจัดเหลือแค่40 ลูก ค่ะต้นนี้ค่ะ
อ๋อครับครับ เอาแม่ครับบอกให้ฟังแน่ ว่า ทุเรียนที่เขาเจ้าปลูกภาคอีสานปีนี้มันแรงสุดๆเลย
ค่ะ
บ่ได้แรงสุดๆก็คือทั้งแดดฮ้อนอีกต่างหากแม่
ค่ะ
แดดขาแดดเผา แม่บอกเนี่ยเปียงมันก็มีทั้ง เป็นหน่วยออกมาแล้วหน่วยล้นก็บ้าง
ค่ะ
หน่วยล้น หน่วยเน่าหล่นควนแล้วก็แตกก็บ้างเป็นหน่วยมาแล้วก็เป็นแตกบ้าง
ค่ะ
แม่บอกเนี่ยวิธีการจัดการของแม่เนี่ยเคล็ดลับของแม่วิธีการปลูกทุเรียนเนี่ยแม่ให้ได้กินผลผลิตแบบบ่มีปัญหาเนี่ยแม่ให้จังไหน
อันแต่คือ ทำสม่ำเสมอค่ะ ใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอ น้ำเยอะก็ร่วง
น้ำเยอะกะล่วง
ค่ะน้ำน้อยก็ร่วงแล้วก็10 นาทีก็คือ10 นาทีตลอด
ห้ามเกินนั้น
จ้ะถ้าลูกมันโตนิดนึงเราก็เพิ่มจาก10เป็น15 นาที
อ๋อ
เพราะว่าเขาสิได้ คือว่ามันโตเสมอไหมคะ
ครับ
โตเสมอเขาต้องเพิ่มน้ำให้เขา
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
สันดอกมันออกมานี่เขาก็ต้องเปิดให้เขาพอดี เยอะไปก็ร่วงบ่จับลูก
อื
ค่ะ เปิดน้อยก็แห้งอีกก็10
ม
นาที พอมันบานได้สักพักหนึ่งลูกมันโตนิดหนึ่งไข่ไก่ เราก็เพิ่มน้ำขึ้นมาจาก10เป็น15โตขึ้นมาอีกก็15 20ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ป้า
ค่ะ
นี่สูตรของแม่เลย
ค่ะ
แม่เฮ็ดลงมือปลูกเองทุกต้นเลยแม่นบ่แม่
แม่นค่ะกับพ่อ
ป้า
ปลูกกับพ่อได้ค่ะในสวน
สุดยอดสุดยอด
ค่ะ ค่ะ
แม่ปลูกระยะซ้ำใดขุดหลุมซ้ำใดระยะห่างซ้ำใดแม่
ระ ยะ60ค่ะ
อ๋อระยะ6 เมตรคูณ6 เมตร
ค่ะ ค่ะต้นนี้ตัดหมดแล้ว
อ๋อ
<laughs> ตัดหมดแล้วค่ะแถวนี้ตัดหมดแล้วอันนี้มีอยู่3ลูก
แม่ ครับ
อันนี้ก็ลูกหนึ่ง ค่ะ ต้นนี้มีอยู่10ลูก
ต้นน้อยๆต้นนี้นะ
ค่ะ
10 ลูก
ค่ะ เนี่ยก็เพิ่งตัดให้เขาเนี่ยตรงนี้ค่ะ
โอ้
ตัด
แต่ละลูกหนักจักโลละแม่หนักเป็นไงนั่น
อันนี้คือเลขสูตรแล้วไอ้สูงสุดคือ4
อ๋อ
โลครึ่ง
ป้า
4 ถึง 8
4 ถึง 8 กิโล
ค่ะ
ป้าดแม่ดูแลได้สุดยอดเลยขนาดนั้นเนาะ
ค่ะ
โอ้แสดงว่าเอาต้องดูแลอย่างดีเลยเนาะแม่น้อยเนาะยังเขียนตัวนี้ก็เหลือแค่2
ค่ะ
หน่วยพี่น้อง
ค่ะ
ก็สิบอกว่าเป็นหยังตีเหลือหน่อยคือว่ารอบ2นี่เพิ่นรอบแรกเพิ่นเอาไปพี่น้องเขามาชมสวนเพิ่นเอาไปกินหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดหอนย่ำเก็บผลผลิตนี่
เขาตัดเองเลย
เขามาตัดเองเลย
ตัดเองเลยจองลูกไหนตัดเองลูกนั้นค่ะ
ถ้าผู้จองไว้มาตัดเองเลย
ค่ะ เขาบอกว่า แบบว่ากินแบบสบายสบาย สวยงามเขาบอกว่าชิวๆ แบบมันดีใจอะค่ะของอีสานแล้วเนาะ
ครับผม
เขาบอกว่า ของบ้านเขาอยากกินเองที่โอ้ยดีใจเพิ่นว่า
อ๋อแม่นครับ
ได้ตัดเองค่ะก็ให้กระเจ้าตัดเองมีบันไดขึ้น ตัดแล้วเขาก็ส่ง ให้กันดู ค่ะ ส่งให้กันดูค่ะ
ครับครับ โอ้แสดงว่าแม่เจตนาของแม่เนี่ยคือต้องการให้ อีสานบ้านเฮานี่ให้มีทุเรียนกิน
ค่ะ
ให้มีผลไม้รากไม้ที่เป็น
ค่ะ
พืชเศรษฐกิจกิน
ค่ะ
คือเอาว่าง่ายที่ว่าจังประเทศอื่นเนี่ยจังเวียดนามเนี่ย
ค่ะ
เขาปลูกทุเรียนเขาเป็นวาระแห่งชาติเลยเด้
ค่ะค่ะ
แม่นบ่ครับแม่
แม่นค่ะ
ฉะนั้นเฮาบ่ได้เป็นการรณรงค์อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการซอยส่งเสริม
ค่ะ
ให้อีสานบ้านเฮาเพิ่นเขาเว้าอยู่ดอกว่า ปลูกยาก
ปลูกหญ้า
ผู้ใดปลูกแล้วทุกคนลองปลูกทุกคน
กระต่าย ตายค่ะเพิ่นว่า
แม่นบ่แม่
<laughs> แม่นค่ะ คนก็แปลกแปลกคือกันนะคะว่าคือไรหน่วยเพิ่นว่า
ครับ
จ้า
แม่บอกเพิ่นว่าจังไดเอ้า
เฮ็ดจังไหนจังไดหน่วย
ครับ
อันเปิดน้ำใส่มือตัวจ้าสนอกบอกเพิ่นเนาะ
อ๋อ
อันเฮาดูแลเฮาก็เอาเพิ่นก็คือเด็กน้อยนี่ล่ะ
ครับ
เลี้ยงดูแลคือเด็กน้อยเอาน้ำให้เพิ่นซื้อมือ
อืม ครับ
ฉีดปุ๋ยให้เพิ่นแน่
อุปสรรคของทุเรียนของเฮาเนี่ยครับหลักๆในภาคอีสานบ้านเฮาคือหยังแม่
คือแมลงไงพวกไอ้ แมงกอก แมงกอกนี่มันได้ชอบกัดงางใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะเขาก็ต้องฉีดให้เขาอาทิตย์ไอเดือนละอาทิตย์ละครั้ง ฉีดแมลง ค่ะ
อ๋อจำเป็นต้องเฮ็ดแหละครับเพราะว่าต้นทุเรียนเท่านั้นเฮาบ่อยู่รอดแน่ๆเลย
ค่ะ แม่นค่ะเขาสิกัดกินใบเบิดเลยค่ะช่วงแมลงหน้าฝนเขาค่ะ
อืม อืมครับ
เป็นหมดเลยค่ะแล้วมั้งนี่
อืมครับ
เป็นลูกเบิดตัดนี่ย่อยมันยางเลยค่ะเยอะมาก
เยอะมากๆเลยเหรอแม่
ทุเรียนเอา เยอะ ต้องจับบางทีทายดูเพิ่นนางทายเลยอย่างนี้เลย ทุกต้น
ป๊า
ค่ะ
ดสุดยอดสำเร็จแบบได้ผลผลิตเนี่ย คนสิถามมาแม่เอาไปขายใส่
ขายที่สวนนี่ค่ะ ไม่ต้องเลย
บ่ได้ไปหายางขายเลย
ไม่ต้องไปที่อื่นในสวนเราก็ไม่พอขายให้ลูกค้า
ครับ
ค่ะ คือแบบว่าข้าเจ้านี่อยากซิมของอีสานเฮา มาเนื้อแบบไหนรสชาติแบบไหนเห็นบ่ค่ะ แต่ลูกค้าชิมแล้วอย่างนี้เลยค่ะไม่ได้ยอของสวนเราไม่ได้ยอที่ว่าจังหวัดเราปลูก
ทุกคนได้ซิมเรานิ้วโป้โพ่งทันทีเลย
ค่ะส่งถ่ายพอเขา ก็ถ่ายมาให้ว่าอร่อยเนื้อมันนี่จะเป็นแบบ
อร่อย
กรอบนอกนุ่มใน
เนื้อเต็ม
เนื้อเต็ม
เปลือกบาง
เปลือกบางเม็ดเล็กค่ะปุ๋ยนี่เขาถามว่าใส่สูตรหวานไหมไม่ต้อง
เอ้า
ไม่เคยใส่สูตรหวานเลย
เพราะว่า เฮ็ดจังไหนบ่อยฟังได้ไหม
ปุ๋ยมันก็ปุ๋ยธรรมดาปุ๋ยให้ลูกฟูแค่นั้นลูกฟูใหญ่ไม่ได้ใส่หวานเลยมันเป็นที่ดิน
อ๋อ
ค่ะมันเป็นที่ดินค่ะ
ดินทรายเฮานี่บ่แม่
ค่ะเขาถามว่าใส่ปุ๋ยหวานไหมไม่ได้ใส่
ครับ
ไม่มีเลย ตรวจสอบได้เลยไม่มี
โอ
ปุ๋ยธรรม้ชาติเขานี่แหละค่ะคือขี้งัวเขานี่แหละใส่ขี้งัวเขาค่ะ
แม่ก็ใส่ขี้งัวคือกันแม่เฮ็ดกึ่งแบบอินทรีย์เคมีผสมน้ำ
ค่ะ อินทรีย์ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับครับครับ
เขาก็ใส่ปีละครั้งขี้งัวเขาค่ะมาโรยตาม ข้างโคนนี่แหละค่ะ
ครับผลผลิตออกมาได้ขายไปแล้ว300กว่าลูกนี่
ค่ะ
หลายปานใด บอกได้เปียง
ไม่เยอะหรอกนะคะปุ๋ย
ได้ค่าปุ๋ย
ค่ะปุ๋ยเป็นแพง
ที่บอกว่าเป็นจำนวนเงินเท่าใดล่ะแม่
ก็หลักแสนอยู่ค่ะ
หลักแสนเลย
ค่ะ
ป้า
หลักแสนอยู่ ค่ะได้หลักแสนอยู่
โอ้แน่นอนแน่นอนนี่ล่ะนี่ล่ะ
ค่ะ คือเขาได้ผลผลิตแล้ว ความภูมิใจเลยค่ะ คือผลผลิตเราได้ลูกค้าต่อ บอกว่า ลูกอร่อยเนื้อสวย จากลูกค้าเยอะๆที่เข้ามาเขาก็ส่งภาพมาให้ดู
ครับ
ค่ะบางคน ไม่สุกเขาก็ไปแกะ มันก็เป็นเนื้ออีกต่างหนึ่งเราไม่ได้ใส่ยา
อ๋อ
คือแบบธรรมชาติไหมลูก คือตัดแล้วไม่ได้ใส่ยาเลยไม่ได้ป้ายยาคือกินจากสวนแก่
คือ ตัดจากสวนแกพ่อ
ๆค่ะ
อายุของเขาสิเก็บผลผลิตแล้วคือมาตัดไปกินได้เลย
ค่ะ ค่ะก็
สดๆโดยสบายใจผู้กินก็สบายใจ
ค่ะ ค่ะไม่ต้องใส่ยาค่ะไม่ต้องป้ายยาให้สุก
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
บางทีเอากะ ตัดไปกับ3 มื้อ 4 มื้อเนาะค่ะถึงจะสุกให้เฮาไหมค่ะ ค่ะ
ระยะนั้นน่ะคือรอดกินได้เลย
รอกินได้เลยค่ะถ้าเราเอาลูกไว้น้อยมันจะโตไวมากเลย
ครับ ครับ
แต่ละลูก สวยมาก4 ฟู 5 ฟูค่ะ
ผม
ถ้าเราอยากได้ลูกใหญ่เราต้องเอาลูกน้อย
ครับ
ผลผลิตมันจะได้สมบูรณ์ลูกมันจะสมบูรณ์มาก
เอาบัดนี้ ให้บอกพิกัดแน่ผู้สิติดตามผลผลิตปีหน้าหรือผลผลิตรอบสองนี่ ให้บอกแน่ พิกัดแม่อยู่ไสช่องทางติดต่ออีแม่อยู่ไสบอกให้ฟังในเปียงหาเทียบผู้อยากขามาชมมาเบิงมาเก็บผลผลิตเฮา
ค่ะ ค่ะ อยู่จังหวัดขอนแก่นเฮาอำเภอซำสูงบ้านกระนวนค่ะหมู่3 ค่ะ
ห่างจากตัวขอนแก่นบ่ไกล
30 กว่าโลค่ะมีเบอร์โทรค่ะ
ครับผม
087-090-1017 ค่ะ
ทุเรียนแม่น้อย
ทุเรียนแม่น้อยค่ะแล้วก็มีเบอร์ติดต่ออีกเบอร์ของพ่อ 086-376-7343 ค่ะ
โอ้นั่นคือโทษเขามาได้
ค่ะ ค่ะ
สำหรับผู้ที่อยากปลูกทุเรียนภาคอีสานมันเฮานี่
ค่ะ
ผู้เคยปลูกทุเรียนกับปลูกตายไปเบิด
ค่ะ
อีแม่ให้บอกเป็นแนวทางแบบบอกเป็นกำลังใจนะว่าเฮ็ดจังใดจังสิได้เฮ็ดเป็นคือจังแม่นี่เอา
แต่การปลูกทุเรียนนี่ อย่าไปท้อค่ะ เราใจรักยังไงเราก็สำเร็จ ค่ะ
ให้มาศึกษา
ให้มาศึกษาในสวนได้ ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ
สุดยอดนี่เป็นแนวทางของแม่แล้วแม่เพื่ออีหยังจังไดบอกว่าให้เป็นมาศึกษาแนวทางจังสั่นเฮ็ดเพื่ออีหยังแม่
ค่ะ เฮ็ดเพื่ออยาก ให้อุดมสมบูรณ์ที่จังหวัดขอนแก่นเฮาได้มีหน้ามีตาจากน้อยค่ะให้คนมาท่องเที่ยวภาคอีสานเฮาค่ะ
ครับ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องทุเรียนแล้วกันเนาะ
ค่ะและค่ะ
ป๊าดมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณอีแม่หลายๆให้มาศึกษาข้อมูลให้มาเป็นแนวทางว่าแม่ปลูกทุเรียนปลูกจังไดปลูกแบบใด
ค่ะ
โอ้นี่คือผลสำเร็จแล้ว
ค่ะ
ขอบุญขอบคุณสำหรับผู้ใดที่ติดตามพี่น้องขอบุญขอบคุณสำหรับผู้ใดที่เบิ่งใหม่ขอบุญขอบคุณสำหรับผู้ใดที่เบิ่งเก่าขอบุญขอบคุณสำหรับแม่น้อยสวนทุเรียนแม่น้อยอีกเที่ยนึง มื้อนี้ก็สุดยอดอีหลีถือว่าแม่สุดยอดของแนวคิดของการเกษตรของหน่อยนักหน่อยนะผู้ที่ปลูกทุเรียนอีสานบ้านเฮานี่ได้กินหมากกินหน่วยขอนแก่นบ้านเฮาเข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องครับมาเที่ยวมาชมได้แม่เป็นคนเปิดกว้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แม่ให้เป็นความรู้
ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ
ครับผมเขามาเบิ่งได้ทั่วมาได้แต่ว่าพี่มิตรบ่ต้องโทรมาเด้อพี่มิตรอ่ะ <laughs> เอาแม่สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ